เมื่อกี้ตอนแรกบอกโอ้โหไม่ได้วาดมา 30 กว่าปีแล้วดูอันนี้สิคะ
อันนี้ นี่ลอยนี่เป็นกระทงนะฮะกระทง
เดี๋ยวกิจกรรมนี้ไม่ค่อยถนัดเลยค่ะพี่จอนสารภาพเดี๋ยวจะมีกิจกรรมพายเรือเนาะซึ่งน่าจะถนัดน่าจะเป็นเรื่องของกีฬาซึ่งเคยพายเรือมาแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวไปต่อเลย
อันนี้มองให้ดีไหม ครับ ได้ข่าวว่าว่ายน้ำไม่เป็นด้วยไหมพายเรือด้วยแต่ว่ายน้ำไม่เป็น
พายเรือไม่เป็นไม่เป็น
โอเคครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะรายการของเราเนี่ยพิเศษมากๆเลยเพราะว่าเราได้รับเกียรตินะคะจากท่านสุรจิตพงษ์สิทธิวิทยาประธานสภากรุงเทพมหานครค่ะสวัสดีค่ะดรจร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พามาอยู่ที่ถิ่นที่ดรจรเนี่ยคุ้นเคยเป็นอย่างมากก็คือตลาดหัวตะเข้ค่ะ
ใช่ครับ
คนที่เนี่ยกระซิบมาว่าพี่จรเนี่ยมีฉายาค่ะทุกคน ฉายาว่า
ร้านนี้ก็อร่อยนะฮะ
เหรอคะสวัสดีค่ะ
ร้านนี้อร่อยกาแฟนี่อร่อยมากนะครับ
ฉายานี่อะไรนะคะจรมาปัญหาหมดได้มายังไงคะฉายาเนี้ยค่ะ
ใช่ ฉายาจรมาปัญหาหมดแล้วมาจากประชาชน นะครับประชาชนพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเขาเป็นคนตั้งให้ผมนะครับก็จากที่ผมลงพื้นที่
ค่ะ
อย่างดุดันนะฮะตั้งแต่ช่วงก่อนโควิดมาแล้วจนช่วงโควิดแล้วจนถึงปัญหาต่างๆสารพัดนะครับก็มีการประสานลง ถึงพริกถึงขิงนะฮะแล้วประสานไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอด
อืมค่ะ จากจุดเริ่มต้นของหัวตะเข้กว่าจะมาเป็นย่านสร้างสรรค์ตรงนี้ได้อะค่ะเราต้องมีกระบวนการมีความพยายามยังไงบ้างคะ
ก็มีการผลักดันในทุกรูปแบบทุกทิศทางนะครับไม่ว่าจะเป็นของในรูปกทมเองนะครับผมก็ผลักดันในรูปของกทมรวมถึง
ค่ะ
ทางนโยบายของท่านผู้ว่าด้วยนะครับก้าวด้านก้าวดีและรวมถึงนโยบายของทางพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
ที่เป็น 50 เขต50
อ๋อค่ะ
ซอฟต์พาวเวอร์เราก็ผลักดันในโปรเจกต์ตรงนี้ด้วยนะครับและรวมถึงของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสธีรัตน์สสอิ่ม
อ๋อ
แกก็ผลักดันในรูปแบบของภาพใหญ่ภาพกว้างนะครับก็ช่วยกันหลายๆหน่วยงานช่วยกันหลายๆทางครับก็ทำให้ตอนนี้เนี่ยตลาดก็
ค่ะ
คนเริ่มรู้จักเยอะขึ้นคึกคักคึกคักอย่างนี้นี่ก็ร้านผัดไทยเจ้าอร่อยนะฮะคือใครที่มาอยากกินผัดไทยเนี่ยต้องแวะมาร้านนี้นะครับอร่อยมากนะครับผัดสดผัด
คึกคักมากค่ะอืม
ถึงพริกถึงขิงจริงๆนะร้านนี้อร่อยนะครับ
โอ้อันนี้ใช่ไหมคะนี่ที่พี่จอนบอกว่าจะพาพวกเราทุกคนมาร่วมกิจกรรม
ใช่สอนวาดภาพธรรมชาติฟรี
สอนวาดภาพธรรมชาติ
ครับเดี๋ยวนี้ก็เป็นจุดที่แบบ ประชาชนก็มาเช็คอินค่อนข้างเยอะนะฮะครับ
อืมค่ะอันนี้พามาทำกิจกรรมอะไรคะเนี่ยพี่จอน
ครับ วันนี้มีกิจกรรมวาดรูปนะครับของ
อืม
ที่เป็นน้องเกริกนะฮะก็มีบริการสอนวาดรูปฟรี นะครับก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแต่ว่าอยากจะบริจาคค่าน้ำค่าสีค่าอะไรก็ว่ากันไป
อ
นะครับก็เป็นือีกหนึ่งกิจกรรมที่ทุกคนมาเช็คอินตลอด
ม วัตถุประสงค์หรือหัวใจสำคัญของการทำกิจกรรมวาดภาพธรรมชาติเนี่ยค่ะมันมีที่มาที่ไปยังไงอะค่ะค่ะ
เป็นย่านด้านศิลปะ
เป็นย่านศิลปะอยู่แล้ว
ใช่ครับ จะอยู่ใกล้กับสถาบันวิทยาลัยช่างศิลป์ Lat Krabang นะครับ
ค่ะ
ได้มาจัดกิจกรรมร่วมกันในการพัฒนาชุมชนเพิ่มขึ้นพวกกำไลข้อมือพวกงานศิลปะด้านหัตถกรรมต่างๆเนาะ
อืมค่ะ
แล้วก็ได้นำประโยชน์จากการ มาใช้ในชุมชนให้คนได้รู้จัก การใช้ผลิตภัณฑ์จากที่ของเหลือใช้ที่เราไม่ได้ใช้แล้ว
ที่เดินมาเนี่ยโอ้โหพี่จอนเล่ามานะโยงซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีนั่นก็อร่อยนี่ก็อร่อยอย่างนี้มีร้านที่น่าสนใจไหมคะคิดว่าอยากจะพาไปทาน
ก็จริงๆถ้าอยากพาไปทานเนี่ยก็คงจะต้องเช้าเย็นๆนะครับเพราะมันมีร้านที่น่าทานมากร้านที่จะเป็นไฮไลท์คือเป็นแมว
อ่า อ่า
ทางเฮียเปาแกก็จะพายเรือพร้อมกับแมวแล้วจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยจะเข้า มา ลงเรือพร้อมกับแมวนะครับก็ที่ผมวาดไปเนี่ยแมวจะอ่ยู่บนหัวก็มี
โอ้โหนี ใบให้แล้วนะ
<laughs> อยู่บนหัว นะครับ
เมื่อกี้ตอนแรกบอกโอ้โหไม่ได้วาดมา 30 กว่าปีแล้วดูอันนี้สิคะ
อันนี้ นี่ลอยนี่เป็นกระทงนะฮะกระทง
เดี๋ยวกิจกรรมนี้ไม่ค่อยถนัดเลยค่ะพี่จอนสารภาพเดี๋ยวจะมีกิจกรรมพายเรือเนาะซึ่งน่าจะถนัดน่าจะเป็นเรื่องของกีฬาซึ่งเคยพายเรือมาแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวไปต่อเลย
อันนี้มองให้พี่ไหม ครับ ได้ข่าวว่าว่ายน้ำไม่เป็นด้วยแม่พายเรือด้วยแต่ว่ายน้ำไม่เป็น
พายเรือไม่เป็นไม่เป็น
โอเคครับ
ครับ อันนี้ผมขอมอบให้กับพี่จอนนะครับ
โอ
เป็นภาพวาด้
โอ
ของผมเองนะ อันนี้สื่อถึงการพายเรือเก็บขยะกับแมวใน พื้นที่ของตลาดหัวตะเข้เนาะ ก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกัน
นะแล้วอีกหนึ่งกิจกรรมเดี๋ยวไปดูกันต่อว่ามีอะไรนะครับเป็นไฮไลท์เหมือนกันนะครับ
ไปค่ะ
มีร้านนี้กาแฟอร่อยนะฮะ แวะมาทานกาแฟร้านนี้ใครที่มาหัวตะเข้ต้องแวะมาทานกาแฟร้านนี้
อืม
อร่อยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเค
สี่แยกหัวตะเข้ตรงนี้ใช่ไหมคะ
นี่ก็คือที่จะลงเรือกับแมวนะฮะที่สี่แยกหัวตะเข้นะครับ
ไปค่ะ ที่จะเป็นชัตเตอร์ที่มีแมวเกาะหัวใช่ไหมคะ
ใช่ครับชัตเตอร์แมวเกาะหัวก็แมวเขาค่อนข้างโด่งดังนะฮะถึง ทั่วโลกเลยนักท่องเที่ยวต่างชาติมาดูแมวนะครับพายเรือตรงนี้นะครับ
ตอนนี้เป็นกิจกรรมไฮไลท์นะคะแต่ว่าไฮไลท์กว่ากิจกรรมก็คือพระเอกนางเอกใช่ไหมคะมีใครบ้างคะเนี่ย
ใช่ครับ ตัวนี้ชื่อกะทินะฮะส่วนตัวที่เฮียเปาอุ้มอยู่ชื่อไมโลไอ้โกโก้
โกโก้โกโก้
โกโก้โกโก้กะทิ
โกโก้ เพียนไมโล มะขามก็เป็นไฮไลท์เหมือนกันได้ยิน
ก็จะมีประมาณ8ตัว
8 ตัว8ตัว
8 ตัว
ครับ
แล้วน้องๆจะไปร่วมทำกิจกรรมกับเราใช่ไหมคะ
ตัวที่ทำไม
ใช่ครับเขาจะลงขี่หัวทุกคนเลยนะฮะผมสังเกต
ก็มีบางตัวที่จะกระโดดขึ้นไหล
ขึ้นไหล่เดี๋ยวชัตเตอร์ขึ้นไหล่เดี๋ยวชัตเตอร์
อย่างนี้นี่เองงั้นต้องถามพี่เปาว่าจุดที่แบบนักท่องเที่ยวเขามากันเนี่ยเขาชอบอะไรในการทำกิจกรรมนี้คะ
ก็ชอบนั่งเรือกับน้องๆนี่แหละ
กับน้อง
ครับ
จริงๆเราพาเขานั่งเรือเนี่ยมานานมากแล้วคือ7 ปีได้
ๆโอ้ตั้งแต่เด็ก
ครับ
แต่ว่าที่แขกไปด้วยเนี่ยคือประมาณ2 ปีกว่า
ๆอ๋อ
ก็มันก็เป็นอะไร
อืม
ความไม่ได้ตั้งใจ มัน คือเมื่อ2 ปีกว่าเนี่ยมันมียูทูบเบอร์คนหนึ่งมาที่นี่
อืม
ค่ะ
แล้วเราก็ชวนเขาเพราะเขามาพักที่นี่เราก็เลยชวนเขาบอกเดี๋ยวตอนเย็นมาพายเรือกับพี่นะอะไรเงี้ย
อืม
ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นกระแสปรากฏว่าเอ้าทุกคน
อืม
ดูแล้วอยากจะตามรอย
พายเรือใช่
อยากจะมาพายเรือกับน้อง
กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์หัวตะเข้เลยนะ
ครับ
ใช่
คะ งั้นเดี๋ยวเราไปลงเรือกับน้องๆกันดีกว่าค่ะ
ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างคะพี่จอนกิจกรรมไฮไลท์
ขยะมา1ถุงนะครับก็เก็บได้เมื่อสักครู่นะครับก็เป็นคลองที่สะอาดมากนะครับต้องขอขอบคุณพี่เปานะครับที่มีส่วนร่วม ในสังคมดีๆนะพี่เปานะ
ครับ
แล้ววันนี้เอาน้องแมวมาด้วย
จริงๆก็ไม่ใช่ผมเพราะว่าคือแขกที่มาลงเรือทุกคนเนี่ย
หลายตัวเลย ครับ
ทุกคนก็ต้องมาช่วยเราเก็บขยะ
ครับ
เพราะกิจกรรมนี้เราตั้งชื่อไว้แล้วว่าเป็นการพายเรือเก็บขยะกับน้องแมว
อ๋อ
อืม
ครับ
คนมากันเยอะไหมคะพี่เปา
เยอะครับตอนนี้นอกจากคนไทยก็มีต่างชาติคือตอนนี้มีเกิน10ประเทศ ที่ติดต่อกันอยู่
ต่างชาติก็ด้วยนะคะ
ใช่
ครับ
อ๋อเอ๊ะแล้วอย่างนี้เรื่องของความปลอดภัยล่ะคะพี่เปาหลายคนอาจจะกังวลว่าเนี่ยมาพายเรืออย่างเงี้ยค่ะเรามีดูแลยังไงบ้างคะ
ก็เราจะมีเสื้อชูชีพให้ทุกคนนะครับ
แบบนี้เป็นต้น
อ๋อ ก็จะเหมือนทุกคนก่อนจะลงก็ต้องใส่
ใช่ก็ต้องใส่เสื้อชูชีพก่อน
เสื้อชูชีพครับ
งั้นปลอดภัยแน่นอน
ส่วนแมวเนี่ยไม่ต้องเพราะว่าเขาว่ายน้ำเก่ง
อ๋อ คนต้องใส่นะคะแต่แมวไม่ต้องเพราะแมวว่ายน้ำเก่งค่ะแต่จริงๆอ่ะต้องบอกว่าเรื่องของการพายเรือเนี่ยทางกรุงเทพมหานครเขาส่งเสริมหลายอย่างใช่ไหมคะพี่จอนอย่างที่หนองบอนใช่ไหมคะที่เป็นศูนย์กีฬาทางน้ำอะค่ะ
แมวว่ายน้ำเก่ง เออ ใช่ครับ ครับ หนองบอนก็เพิ่งเป็นศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรตินะครับแล้วก็ของ Lat Krabang เองก็จะมีที่สวนพระนครนะครับแล้วก็จะมีสวน60พรรษา
ค่ะ
หันเรือเข้า
แล้วก็กำลังจะทำเรื่องใหม่อีกอันนึงในสวนในเคหะร่มเกล้าจะทำเป็นศูนย์กีฬาเยาวชน
อ๋อ
นะครับอยู่ระหว่างดำเนินการตอนนี้ก็ยังเป็นที่ของการเคหะอยู่นะครับก็ยังไม่ส่งมอบให้กทมเบื้องต้นผมได้คุยกับทางรัฐมนตรี พี่ท็อปแล้วนะครับรัฐมนตรีท่านท็อปนะครับก็เดี๋ยวจะนัดไปคุยกันอีกทีประมาณต้นเดือนนะครับแล้วได้คุยกับท่านผู้ว่าแล้วก็จะปรับปรุง
ค่ะ
สนามกีฬาที่เป็นของการเคหะเนี่ยมาเป็นศูนย์กีฬาเยาวชน
ค่ะ โอ
ตะวันออกของกทม้อีกแห่งหนึ่งครับ
ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งนโยบายดีๆนะคะที่ทางรัฐบาลเนี่ยภาคส่วนต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
จะมีส่วนร่วมสร้างเสริมสุขภาวะที่ดีนะคะ
รัฐบาลกทมร่วมกัน ครับเป็นหนึ่งนโยบายของท่านผู้ว่าด้วยครับ9ด้าน9ดี ครับ
9ด้าน9 ดีโอ้โฮวันนี้ต้องบอกว่ากิจกรรมเนี่ยโอ้โฮครบเครื่องมากเลยนะคะพี่จอนต้องขอบคุณพี่จอนแล้วก็พี่เปามากๆเลยนะคะพาพวกเรามาสนุกสนานกันในวันนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะแนะนำว่าให้มาได้เลยค่ะ
9ด้าน 9ดีครับ ครับ ครับผม หันหน้ามองนั้นหน่อยดิเร็ว
และรับรองว่าจะหลงรักกิจกรรมแบบนี้เหมือนกับพวกเราค่ะวันนี้กู๊ดพี่จอนพี่เปานะคะแล้วก็ทุกคนลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
สนับสนุนโดยกองการกีฬา สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว กรุงเทพมหานคร